มีมอกนะครับท่อนี้ นี่นะครับ มีมอกกำกับด้วยนะครับ งานนี้เป็นผ่าหมกเอาวางลงดูสิ แกะมาเลย บรรยากาศ P ที พี Moto นะครับ นี่นะครับ มองเห็นมอกไหมนี่ มีจำหน่ายนะครับที่ร้านทอมอเตอร์ของเรานะครับสำหรับท่อ ที พี Moto ผ่าหมกครับงานนี้อ้าวบุญห่อใส่ไป ในเมื่อลูกค้าต้องการสติกเกอร์เราก็จัดให้ได้นะครับ นี่นะ สติกเกอร์ มีปัญหาอะไรโทรมาเบอร์นี้เลยเด้อ อะไรครับงานนี้เจ้าของว่าขอลุยเองเลยนะครับ ทางร้านจะลดให้ไปยี่สิบบาท <laughs> ส่วน ด้านหลังก็คือบุญหอช่างหอนะครับ ที พี Moto นะครับสำหรับท่อผ่าหมกตัวนี้ เป็นท่อที่มีมอกกำกับนะครับ แต่เสียงก็ไม่ธรรมดานะครับถ้า ถ้าบิดหมดปลอก
พัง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 
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
เสียงมันจะออกแบบนี้ พัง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 
ท่อผ่าหมก บวกกล่องปลดรอบ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจ้าของลองอีกรอบหนึ่ง นะครับ พึ่ม อะไรออกมาเนี่ย ยายแก้ว
อ๋อ ลืมเปิดกุญแจ
ทดลอง อันนี้เราพูดว่าเออรถนี้วิ่งดีขึ้นท่อก็ดัง
มันไม่พูดเหมือนกันเลยหรอก
ฮะ
มันไม่พูดเหมือนกันหรอก
หลังจาก ได้ท่อผ่าหมกของ ที พี Moto นะครับเจ้าของก็ อยากลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเอาไปนอนสาว เดี๋ยวก็เป็นกองต่อ
มาแล้วนะครับ นั่น เป็นยังไงครับ
วิ่งดีกว่าเดิมครับ
กระชูดกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
โอ้โห แล้วรู้สึก เป็นยังไงบ้าง พอใจ
พอใจครับพอใจมากครับ
พอใจ โอ้โหพอใจมาก ท่อนี้วิ่งดีอยู่เนาะแล้วก็ดัง
ไม่ไม่ค่อยดังครับ
ไม่ดังมาก
เสียง
ดังนุ่มๆ
นุ่มๆ
ครับผ่าหมก แต่มันมีสามรูให้แต่ไม่ต้องแปลงถ้าแปลงเมื่อไหร่ก็ดังเด้อ
สามรุ่น
ครับครับแต่ก็ไม่ต้องแปลงหรอกครับนี่แหละ
บ้านคนนี้เอาดีแก้ออกนิดหน่อย
อืม นะครับเจ้าของพอใจนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม